รีวิววันนี้เราอยู่กับเจ้า TOYOTA FORTUNER 2.4V คันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารถ7ที่นั่งคันนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตลาดบ้านเรานะคะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าได้ฟังคลิปนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะคิดว่าคันนี้ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิด สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและ YouTube ของเรานะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับเนเน่คนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เนเน่จะพามาแนะนำในส่วนของรถเข้าใหม่นะคะ ที่มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ TOYOTA FORTUNER 2.4V คันนี้นะคะ บอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเป็นรถครอบครัวรถ7ที่นั่งสไตล์ PPV นั่นเองนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของรอบคันและออปชั่นภายในกันค่ะ วันนี้นะคะเราพามาดูแบบจัดลึกจัดเต็มกันเลยแน่นอนนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีขาวมุกเรียกได้ว่าเป็นเดิมๆจากโรงงานสวยมากเลยนะคะ กระจังหน้านะคะมาพร้อมกับช่องระบายอากาศ 3 ชั้น แล้วที่สำคัญนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมเหมือนกันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะมาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะคะ แล้วนี่เลยนะคะที่เห็นยาวอยู่แบบนี้ก็คือไฟ daylight นั่นเอง เรียกได้ว่าสวยมากๆในตอนกลางคืนนะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะคะ เป็นไฟตัดหมอกนะคะ ครอบโครเมียม โอ้โห จัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสเกิร์ตหน้านะคะ สปอยเลอร์มาหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ รถของเรานะคะ แน่นอนว่าไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานสังเกตได้ง่ายเลยนะคะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กนะคะ เป็นล้ออัลลอยขอบ 18 นิ้วจากโรงงานเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่ม เพราะว่าโรงงานเขาให้มาสวยอยู่แล้วนะคะอ่ะถัดมาเรื่อยๆเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นระบบพับเก็บแบบไฟฟ้านะคะ ตัวด้านบนนะคะจะเป็นสีขาวมุกด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำเรียกได้ว่าตัดกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็เรายังเล่นในแถบของโครเมียมให้ด้วยนะคะ ตรงขอบประตูนะคะ คิ้วกันศาสตร์เราใส่มาให้ครบเลยนะคะ 4 บาน อ่ะ ลงมาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะเบ้ามือนะคะ เบ้ามือกับมือดึงนะคะ ก็มาเป็นแบบโครเมียม สีขาวตัดกับโครเมียมเป็นอะไรที่หรูหราดูดีมากๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถบอกเลยว่ารถ7ที่นั่ง รถครอบครัวสูงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ บันไดนะคะ บันไดก็มีนะคะ บันไดสวยมากๆเลย โอ้โห สีดำตัดกันมากเลย รถคันนี้ดูลงตัวมากๆจริง ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ตามมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะเป็นระบบ multi-reflector นะคะ เรียกได้ว่าสวยมากแล้วยังมาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ ที่เวลารถคันหลังตามมาจะได้เห็นนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นไฟนะ แต่มันจะเป็นไฟส่องสว่างกับหลอดไฟเขาเองนะคะ สวยมากๆเลย แล้วตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของแผ่นเพจกันรอยนะคะ ใส่มาให้ด้วยออปชั่นโอ้โห จัดแน่นจัดเต็มแน่นอนนะคะ โลโก้ Fortuner เห็นชัดเด่นชัดมากเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะจะเป็นกล้องหลัง เวลาเราเกียร์ R นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของภายในอีกสักครู่อ่ะเปิดมาดู ตัวนี้นะคะ นี่ ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ โอ้โห เปิดมาแบบสวยงามนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นประตูระบบไฟฟ้านะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner เขาอยู่แล้วนะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ด้านบนนะคะ จะเป็นไฟเบรกดวงที่3นะคะ มีมาให้ด้วยเลยนะคะ เบาะหลังตัวนี้นะคะ เราเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกเวลาเราบรรทุกของใส่ของเข้าไปเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์นะคะ โอ้โหล้อเล่น จักรยานต่างๆนะคะ ไปได้หมดเลยนะคะ ปิกนิกครอบครัวนะคะ หรือว่าเดินทางต่างประเทศนะ กระเป๋าใหญ่ๆ ก็สามารถเก็บเบาะด้านหลังไว้ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้อีกเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ อุปกรณ์กันบ้างนะคะ ของเราก็มีมาให้ครบเหมือนกันนะคะ เก็บอุปกรณ์นะคะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงหรือว่าประแจต่างๆนะคะ อยู่ตรงมุมนี้เลยนะคะ ง่ายๆสะดวกสบายมากเลยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นป้ายแดงณตอนนั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาเฉลยว่าของเราเนี่ยโอ้โห ประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้เยอะเลยนะคะอ่ะไปชมภายในก่อนดีกว่า มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่ามีถุงลมนิรภัยนะคะ 7 จุดด้วยกันนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่ารักษาความปลอดภัยให้ตัวเรา save ตัวเราในขณะที่ขับขี่รถเป็นอย่างมากเลยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถรับสายวางสายนะคะ ได้หมดเลย หรือว่าจะพูดผ่าน ลำโพงก็ได้เหมือนกันนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ อ่ะเห็นกันชัดไหมเอ่ย เป็นหน้าจอในส่วนของทัชสกรีนเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะอ่ะมาในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ เบาะตัวนี้นะคะเป็นทรงสปอร์ตบอกเลยว่าดีไซน์ทำมาเพื่อเข้ารูปเลยนะคะ ลูกค้าที่ชอบสไตล์แบบโอ้โหสปอร์ตสปอร์ตหรูหราแบบนี้นะ บอกเลยว่าต้องชอบตัวนี้แน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้หมดเลยนะคะ คนขับนะคะก็สามารถปรับได้สบายนะคะ แล้วแถมยังมีในส่วนของปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะคะ สามารถปรับได้หมดเลย เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ นี่เลยนะคะ โอ้โห ออปชั่นเป็นลายไม้อะสวยอะคือชอบอะภายในมันดูหรูและมันดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถรองรับนี่เลยนะคะ AUX หรือว่า USB นะคะ เสียบได้หมดเลยนะคะ โอ้โห ภายในชอบ เกียร์เนี่ยสามารถขับได้ 2 ระบบนะคะ นี่มีตรงพวงมาลัยด้วยนะ หรือว่าเขาจะเรียกว่า Paddle Shift นะคะ โอ้โห ชอบชอบตรงพวงมาลัยนี่คือแบบ จับแล้วมันแบบพอดีมือนะคะเวลาเราขับนะ องศามันก็โอเคอะชอบชอบมากๆอ่ะมาดูในส่วนของด้านบนกันบ้างนะคะ ตกแต่งมาให้อย่างหรูเลยนะคะ มีเก๊ะใส่แว่นนะคะ หรือว่าแอบตังได้ด้วย นี่นะคะ โอ้โห ไฟเป็น LED สวย ยอมรับเลยว่าสวยจริงๆ เขาออกแบบมานะคะอ่ะ มาในส่วนของเก๊ะกันบ้าง ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเก๊ะ2ชั้นด้วยกันนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยบอกเลยว่าเราอ่ะจะเก็บของหรือว่าอยากทำให้มันอุณหภูมิเย็นๆสักนิดนึงก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าช่องตัวนี้สามารถเก็บอุณหภูมิได้ด้วย ตัวนี้นะคะถ้าเห็นมันจะเป็นเหมือนกับช่องแอร์อยู่นะคะ นี่เลย เหมือนเราซื้อนมมาไว้ซื้อแบรนด์ ซื้ออะไรมาไว้ก็คือใส่ไว้ในช่องนี้ได้เหมือนกันนะคะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ เก็บอุณหภูมิไม่ได้ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของช่องเก็บเอกสารนะคะ นี่จะมี book เซอร์วง service ครบเลยนะคะ ขอย้ำเลยนะคะว่าเลขไมล์คันนี้เนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ แค่ 90,000 เท่านั้นนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าน้อยจริงหรือเปล่านะคะ ให้แวะมาหาเราที่ร้านได้เลยค่ะ วาร์ปขึ้นมานะคะ โอ้โห สบายมากๆเลยนะคะ ชอบในส่วนตัวคือชอบนั่งด้านหลังอยู่แล้ว ไม่ชอบขับรถเองอยากเป็นคุณชายไงอ่ะด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ มีที่พักแขนและตรงนี้นะคะ ก็ สามารถเวลาเราเดินทางไกลๆนะคะ ก็สามารถ วางน้ำแก้วน้ำแก้วกาแฟได้เลยนะคะเหมาะสำหรับนั่ง2คนนะคะ ถ้าอยากนั่งสบายแต่จริงๆอ่ะมันนั่งได้ 3-4 คนนะคะ ด้านหลังตัวนี้เบาะก็สามารถพับเอนได้เลยนะคะ มีหมอนรองเบาะนะคะ หมอนรองคอนะคะ ก็3ลูกด้วยกันนะคะ ก็สบายเลยเวลานั่งนะ คือองศาของขา องศาของบนหัวนะคะ headroom ก็จะไม่ติดจนเกินไปนะคะ นั่งสบาย เรียกได้ว่า7ที่นั่งที่แบบไปกันทั้งครอบครัวได้จริง ๆนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นช่องแขวนนะคะ แบบอุปกรณ์เวลาเราซื้อของอะไรเนี่ย สามารถรองรับน้ำหนักได้ 4 กิโลนะ ตัวนี้โอ้โห เห็นเขาเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้เลยนะคะ เป็นที่ชาร์จแบตนะคะ เป็น ชาร์จของ 12 โวลต์ด้วยกันนะคะ โอ้โห ความแรงของไฟเนี่ยสุดๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นก่อนๆนะ เราต้องเอื้อมไปชาร์จมุมนู้นเลย แต่เนี่ยเขาให้มาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะปี 2017 เขาก็เลยแบบทำมาเพื่อแบบความสะดวกสบายให้กับรถ ผู้โดยสารภายในรถทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้เลยนะคะ ตัวนี้พกหัวชาร์จแบตแบบ เหมือนกับชาร์จที่บ้านได้เลยนะคะ ชอบอ่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ ออกแบบมาดีไซน์ที่แบบดูดีมากๆเลยนะคะอ่ะ ดูรถกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปย้ำสเปคด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูรอบคันกันไปแล้วชอบใช่ไหมคะ ถ้าชอบนะคะมาฟังสเปคกับน้องเนได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะ 150 แรงม้านะคะ เดี๋ยวขอย้ำสเปคกันอีกรอบหนึ่งนะคะ TOYOTA FORTUNER 2.4 V คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 159,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ย้ำกันนะคะ 159,000 บาทแล้วที่สำคัญนะคะ เป็นปี 2017 ด้วยนะคะอ่ะก่อนที่จะจากไปนะคะ เราขอย้ำโปรโมชั่นเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนในร้านนะคะ เรายกมาให้เลยนะคะ ผ่อน 0% นาน 1 ปีเท่านั้นนะคะ ขอย้ำเลยว่าผ่อน 0% นาน 1 ปีนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถโทรหาน้องเนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611758877 นะคะ อย่าลืมนะคะ ซื้อก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องเนเน่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ